สวัสดีครับ วันนี้เราก็เตรียมเดินทางไปฮ่องกงนะครับ ใช้บริการของ Ethiopian Airlines เป็นครั้งแรกเลยที่ใช้สายการบินนี้ สายการบินนี้ก็ที่เราใช้บริการก็เป็นเครือข่ายของ Star Alliance ด้วยนะครับ แล้วก็เราเป็น Full Service แบบ Economy Class ราคากำลังดีเลย ไม่แพงมาก คนก็เยอะเหมือนกัน เพราะว่าบินมาจากเอธิโอเปีย มาแวะที่กรุงเทพก่อนที่จะไปฮ่องกงครับ ไฟกำลังจะออกจากสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว เราก็มาดูคู่มือกันก่อน อยากแนะนำให้ดูนะครับ เพราะว่าแต่ละเที่ยวบินเนี่ย จุดออกฉุกเฉินมันไม่เหมือนกัน จะได้เรียนรู้เอาไว้อันนี้ก็จะมีนิตยสารประจำเที่ยวบินนะครับ เอาหน้าน้ำหอมมาให้ดูเฉยๆนะครับ ภายในเที่ยวบินก่อนออกเดินทางก็จะมีวิดีโอ presentation ของสายการบิน แล้วก็ดูไปเพลินๆก่อน จะได้ทำความรู้จักสายการบินนี้ พนักงานอาจจะเสียงห้วนๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นบุคลิกของชนชาติของเขา แต่ว่าก็สามารถจะ
የእጅ ሻንጣችሁን ከላይ በሚገኘው የዕቃ ማስቀመጫ ውስጥ ወይም ከፊት ለፊትዎ ከሚገኘው ወንበር ስር ያስቀምጡት።
ขอความช่วย เหลือได้ตลอดเวลา ครับ ก็ดู ดีครับ
ሻንጣዎች በመተላለፊያ መንገድ ወይንም በመውጫ በሮች አካባቢ አለማስቀመጥዎን ያረጋግጡ።
Carefully store your hand luggage in the overhead bin.
บนหน้าจอก็จะมีทั้งหนัง มีทั้งเพลง มีทั้งเกม แล้วก็ดูข้อมูลการบิน ลองเล่นได้นะครับ โอ้ หนังมีน่าดูอยู่หลายเรื่องนะ เห็นแวบๆมีอวตารด้วยลองขยับไปที่ข้อมูลการบินนะครับ ตัวเมาส์เนี่ยบังคับอยู่ที่พนักกวางแขนนะครับ จะมีจอยสติ๊กบังคับ ไฟที่ไปฮ่องกงเนี่ยจะ ผ่านจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ไปออกประมาณมุกดาหาร ในการออกจากประเทศไทยข้ามไปทางลาวไปทางเวียดนามก่อนที่จะออกไปทะเลจีนใต้ เมนูอาหารนะครับ ก็จะมีของทานเล่น มีขนมปัง แล้วก็มีข้าวกับไก่ ข้าวหน้าไก่นี่ก็พอใช้ได้ครับ ขนมปังดี เนยดี พอทานเสร็จกัปตันก็จะ เริ่มหรี่ไฟให้เราพักผ่อนนะครับ รวมทั้งไอ้ตัวกระจกเนี่ยมันก็จะดิมแสง จากภายนอกให้เข้ามานิดเดียว มาดูข้อมูลการบินอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ประมาณสูงประมาณ 30,000 ฟุตได้ แล้วก็ข้างนอกนี่ติดลบ 50 นู่นนะครับ หนาวมาก แต่ถ้าเราจะเปิด ความสว่างของกระจกก็ลดหรือเพิ่มได้ตามแบบแมนนวลได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองลดให้ดู มันจะค่อยๆดีมช้าๆนะครับ เอาละเราเข้าใกล้เกต ฮ่องกงแล้วครับ ก็ข้อสังเกตก็คือเราช่วงแถวนั้นก็จะมีเต็มไปด้วยเกาะเล็กๆเต็มไปหมด ถ้าจะเห็นวิวเยอะๆนะครับ ผมว่านั่งฝั่งขวาเนี่ยเหมาะแล้ว แล้วก็ถ้าดูจังหวะที่เครื่องบินกำลังเลี้ยวเนี่ย ก็จะเห็น พวกหมู่เกาะเนี่ยได้เต็มที่เลย เวลาจะเลี้ยวนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งยกขึ้น แล้วก็มีเดี๋ยวจะมี หางเสืออันหนึ่งเนี่ยมันจะกดลง พอกดได้ที่มันก็จะเริ่มเลี้ยว ใกล้แล้วครับเราก็จะเห็น บริเวณของ เกาะฮ่องกงและเกาะแวดล้อมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไปเพลินๆยาวๆจนกระทั่งถึงสนามบินนานาชาติที่ฮ่องกงเลยนะครับ จนกระทั่ง ลงแท็กซี่เวย์แล้วก็ ใกล้ๆจะจอดที่ทางออกเลยนะครับ ครับไปชมด้วยกันครับค่อยๆนั่งไปเรื่อยๆชิวๆครับ
ክቡራትና ክቡራን መንገደኞች እንኳን ደህና መጣችሁ። አሁን ሆንግ ኮንግ ቻይና አርፈናል። በሆንግ ሰዓት አቆጣጠር አምስት ጉዳይ ለአስራ ሁለት ነው። ለደህንነታችሁ ጥንቃቄ ሲባል ቀበቷችሁን ታጠቁ የሚለው ምልክት እስከሚጠፋ ድረስ የመቀመጫ ቀበቷችሁን እንደታጠቃችሁና እንደተጠነቀቃችሁ እንድትቆዩ እንጠይቃለን።
For your safety and comfort,
Remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign is off. We remind you to wait until you enter the terminal to use the electronic devices or to smoke in the designated areas. Please check around your seat for any personal belongings you may have brought aboard with you and use caution when opening the overhead bins, as some baggage may have shifted during the flight. If you require any assistance, please remain your seat until all other passengers are plane. One of our crew members will definitely assist you. Passenger continue your journey on another flight may contact our ground staff for any assistance. As is the termination of flight ET608 on behalf of EthiopianAirlines, a member of Star Alliance, Captain Elias, Captain Flavio, and the entire crew, I'd like to say thank you and goodbye to all our passengers. Cloud 9, Sheba Mile Platinum, Star Alliance Gold members, will disembark at the station and we look forward to seeing you on board Ethiopian flights again. Thank you.